ทุกท่านที่กำลังทำงานอยู่อาจจะไม่ได้เจอเจอหน้ากัน แต่หากท่านได้ยินเสียงอยู่ขณะนี้นะคะ เสียงนี้เป็นเสียงจากพรรคประชาชนค่ะ วันนี้พวกเรายกทัพใหญ่มา ขอโอกาสพี่น้องประชาชนทุกท่านจังหวัดอุดร วันที่ ยี่สิบสี่ นี้เชิญชวนออกไปเลือกตั้งนะคะ เลือกตั้งนายกอบจจังหวัดอุดร ฝากเบอร์หนึ่งตัวแทนจากพรรคประชาชนธนิสรภูริรัง ออกไปกำหนดจังหวัดอุดรด้วยกัน เปลี่ยนแปลงจังหวัดอุดรไปด้วยกัน ขอโอกาสให้พวกเราพรรคประชาชนพรรคก้าวไกลเดิมได้ ทำงานเปลี่ยนแปลงจังหวัดอุดรอีกครั้ง แล้วจะทำให้เห็นว่าพวกเราทำงานเป็น มีแบบแผนการทำงานที่ชัดเจน สี่ ปีจังหวัดอุดรเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ เป็นแรงครับ
หลุดอีกแล้ว
โอ้ลมแรงแล้ว
พีไอพีไอ
นะ
หลุดอีกแล้ว
ครูใหญ่แกต้องออกมาดิ
หลุดอีกแล้ว ไป
เออ
ไอ้ไอ้นี่หลุดอีกแล้ว ซ่อมกันอีกแล้ว ลมมันแรงลมมันแรง
ลมมันแรงเอาหลบก่อนลมมันเข้ากล้องเดี๋ยวพี่น้องเสียงดัง
เออ นี่เรามาเมาส์กันข้างล่างนะฮะตรงนี้ลมมันแรงลมมันแรง
เมาส์กับลิซ่ารอเลย
โอเค
หมวกมันปลิว
แมนครับ
ทำไมครูใหญ่ต้องใส่แว่นดำ
ทำไมครูใหญ่ต้องใส่แว่นดำ
ฮะ
ทำไมครูใหญ่ต้องใส่แว่นดำ
ทำไมครูใหญ่ต้องใส่แว่นดำ
มา
เมื่อคืน เมื่อคืน ไปอาบน้ำ ในห้องน้ำ มีผึ้ง จังหวะกำลังสระผม
นี่นี่
ผึ้งตอดคิ้ว ตอนนี้คิ้วกูไม่เท่ากัน
นี่ นี่นี่นี่เอากล้องหน้าแล้วกล้องหน้า
ผึ้งตอดคิ้ว
เจอหมูเฮงเนี่ยนะ
ไปฉีดฟิลเลอร์มา
เออ
ฟังไว้ก่อน
อะไรก็เลือกครูใหญ่แล้วกระทั่งผึ้งก็เลือกครูใหญ่
เรื่องตอดไปเลย
เออ
เออเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นกับครูใหญ่
เออ ผึ้งมันตอดคิ้วไหมดีอยู่มันไม่ตอดตาถ้าตอดตาตาบวมเลยมันตอดคิ้ว
อาบน้ำที่ไหนอ่ะ
ที่ออฟฟิศไง
อ๋อ
ที่เธอไปรับฉันเมื่อเช้าเมื่อกี้จะนอน
เออ เออ
นอนนั่น
พูดเหมือนอาบน้ำกลางแจ้งอ่ะ
ไม้มันมีผึ้งอยู่ในห้องน้ำบินอยู่
อ๋อ
เออ เฮ้ย คืออยู่ดิ
ดูครูใหญ่ที่ไรคำทุกทีคุณไม่คิดจะดูเอาสาระกันบ้างเหรอ
อ่าอ่านมีคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์
ฮะ
คอมเมนต์บ้างสิ
ไข่มักครูใหญ่ สวัสดี มันคือบ่โปมันมันตอดเข้าคิ้วพอดีเลยนี่มันโปตรงคิ้วนี่ แล้วมันก็ทำให้หนังตาข้างนี้ตึงๆใส่ไว้หนังตาว่าซ้ำกัน กับมันแดดนั่นแหละแว่นกันแดดเขาก็ใส่กันแดดนั่นแหละ เขาบ่ใส่แว่นกันแดดกันแสงอัน อันนี้มือขึ้นดอกเขาใส่แว่นกันแดดไว้แต่กันแดดมันแสบหูแสบตา ไม่ได้ถามว่าใส่แว่นกันแดดทำไมซื้อมันก็บอกอยู่ว่าแว่นกันแดด อย่าให้ได้จมนะวะ มันเป็นแว่นกันน้ำมันเป็นแว่นกันแดดแสดงว่าวันนี้ออกมาเจอแดด ก็เลยต้องใส่แว่นกันแดด ได้หนังสือกันไหมล่ะนะ ห่วย
กูชอบได้หนังสืออ่ะ
พี่อย่าใส่อารมณ์
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
ไปว่าไป
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ มึงก็จับดีๆได้ปะข้านี่ มือมันสั่น
หัวแม่ มือสั่น
ข่อยก็พยายามหาสาระอยู่ หาเอาให้มันพ่อหาเอามันเห็น จมดี <laughs> ขันมันเป็นสิ่งที่ดีข่อยก็สิจม
จมแปลว่าอะไร
บน บนดีแปลว่าบ่นจังเลยบ่นมาก
เออ
เออแต่ถ้าเขาเป็นต้องว่าดีแต่มันดีเราก็จะบ่น
ปล่อยเก่งมาเลยปล่อยเก่ง
ปล่อยเก่งเป็นทักษะ ปล่อยจนได้ รางวัลโนเบล ปล่อยจนได้เลิศสู้โลเสือสู้เกียรติแม่นมีการแข่งขันประกวดการปล่อยข่อยกะสิทาซิ่งมา ประเทศไทยข่อยญาติแต่ไม่ใช่ท่องเปลี่ยนนั่น